ข้อเสนอสุดมหาศาลครับโอ้โหมีรายงานข่าวล่าสุดนะครับโอ้โหนักข่าวอย่างวาลเดสครับรายงานนะครับบอกว่าตอนนี้สโมสรอัลฮิลาลจากซาอุดิอาระเบียคู่แข่งร่วมลีกของอัลนาเซอร์ อยากจะได้ตัวคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ จะเอาโรนัลโดเนี่ยไปเล่นฟุตบอลศึกชิงแชมป์สโมสรโลกที่จะจัดขึ้นกลางเดือนหน้าจนถึงกลางเดือนกรกฎาคมนะครับ ซึ่งตอนนี้มันเป็นข้อเสนอสุดมหาศาลที่โรนัลโดกำลังพิจารณาครุ่นคิดอยู่ว่าจะตอบรับดีหรือเปล่านะครับ ถ้าหากว่าโรนัลโดอยากไปเล่นฟุตบอลศึกชิงแชมป์สโมสรโลกเนี่ยจะต้องเป็นกับสโมสรอัลฮิลาลเท่านั้นนะครับ แล้วก็ยังมีข้อเสนอที่เขาบอกว่าเขาได้ยินมาว่าอัลฮิลาลเนี่ยไม่เพียงแค่จะเอาโรนัลโดไปเล่นศึกชิงแชมป์สโมสรโลกแค่นี้อย่างเดียวไม่พอนะครับ มันจะมีเม็ดเงินมหาศาลแล้วก็ข้อเสนออย่างอื่นที่โรนัลโดจะได้รับจากอัลฮิลาลด้วยเพราะว่าทางสโมสรอัลฮิลาลเนี่ยต้องการโรนัลโดมาเมื่อ2ฤดูกาลก่อนละแต่โรนัลโดเนี่ยไปตอบรับข้อเสนอของอัลนาเซอร์ก่อน แล้วตอนนี้ได้เสนอสัญญาใหม่เขาบอกว่าเป็นสัญญามหาศาลที่เสนอให้โรนัลโดพิจารณารวมถึงการไปเล่นฟุตบอลศึกชิงแชมป์สโมสรโลกกับทีมในยุโรปด้วย ตอนนี้โรนัลโดกำลังพิจารณาครุ่นคิดอยู่ว่าจะเอายังไงดีกับเส้นทางของเขานะครับ เพราะว่าสถานการณ์โรนัลโดกับอัลนาเซอร์เรื่องสัญญาใหม่ ยังไม่มีความคืบหน้า ยังไม่มีข่าวคราวเรื่องการต่อสัญญาใหม่กับอัลนาเซอร์นะครับ สัญญาใหม่ยังหยุดชะงักอยู่นะครับตอนนี้โรนัลโดครับยังไม่ได้ต่อกับทางอัลนาเซอร์แล้วก็มีเงื่อนไขอะไรต่างๆที่ไม่รู้ว่าอัลนาเซอร์จะรับได้ไหมของโรนัลโดนะก็ต้องไปรอดูอีกทีนึง รวดเร็วทันใจยกให้ดีโดนะครับดีนเฮาเซ่นเซ็นซบเรอัลมาดริดเรียบร้อยนะครับพร้อมลุยศึกชิงแชมป์สโมสรโลกครับ รายงานข่าวล่าสุดจากฟาบริซิโอโรมาโน่ครับนักข่าวคนดังอิตาเลียนคนนี้ก็ยืนยันว่าดีนเฮาเซ่นกองหลังจากบอร์นมัธก็สะบัดน้ำหมึกเรียบร้อยเซ็นสัญญากับเรอัลมาดริดไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เมื่อคืนที่ผ่านมามีรายงานบอกว่าราชันชุดขาวเรอัลมาดริดบรรลุข้อตกลงกับบอร์นมัธละในการเซ็นสัญญากับปราการหลังทีมชาติสเปนรายนี้ที่กำลังเข้ารับการตรวจร่างกายที่ลอนดอน รายงานก็บอกว่า ผมเข้าใจว่าดีนเฮาเซ่นเซ็นสัญญาเป็นนักเตะใหม่ของเรอัลมาดริดไปแล้วในตอนนี้ การทำสัญญาเสร็จสิ้นทั้งสองสโมสรได้ลงนามทุกอย่างโดยบอร์นมัธได้เงินค่าตัว50ล้านปอนด์สัญญาของดีนเฮาเซ่นกับเรอัลมาดริดยาวจนถึงเดือนมิถุนายนปี 2030 ตรวจร่างกายเสร็จไปแล้วที่ลอนดอนเมื่อวานนี้ ดีนเฮาเซ่นจะพร้อมลงเล่นในฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพทันทีกับเรอัลมาดริดนะครับ ทางด้านสื่ออย่าง Sky Sports ครับก็รายงานเพิ่มเติมบอกว่าดีนเฮาเซ่นจะลงสนามให้กับบอร์นมัธอีก2เกมสุดท้ายในพรีเมียร์ลีกที่พบกับแมนซิตี้แล้วก็เลสเตอร์ก่อนเดินทางไปสวมชุดเรอัลมาดริดไปทำศึกในทัวร์นาเมนต์ที่สหรัฐอเมริกาช่วงเดือนหน้าทันทีนะครับ ก็ถือว่า นั่นแหละครับผม เรียบร้อยครับเสร็จเรอัลมาดริดครับเรียบร้อยโรงเรียนราชันชุดขาว จากนั้นของอูไนเอเมรี่ไม่ชัวร์อนาคตของดิบูครับเอมิเลียโนมาร์ติเนสครับน้ำตาคลอหลังเกม ทางด้านของอูไน เอเมรี่กุนซือของแอสตันวิลล่าสิงห์ผงาดออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกมที่เอมิเลียโน มาร์ติเนสถึงกับน้ำตาคลอในเกมสุดท้ายของฤดูกาลที่วิลล่าพาร์คนะครับซึ่งทีมของเขาเนี่ยเปิดบ้านชนะสเปอร์ไป 2-0 เมื่อคืน หลังจบเกมครับดิบูครับยืนอยู่ตรงหน้ากรอบเขตโทษเงียบๆสักพักหนึ่งเพื่อซึมซับบรรยากาศก่อนที่โรบินโอเซนครับนายประตูมือ2จะเดินมาหาและแสดงความยินดีกับเขาทั้งเรื่องชัยชนะและการเก็บคลีนชีตนี่เป็นคลีนชีตที่ 5 จาก 8 นัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีกของเอมิเลียโน มาร์ติเนสระหว่างที่ดิบูเนี่ยเดินทางไปฝั่งกองเชียร์โฮเอ็นนะครับก็จะมีจังหวะที่เขาเช็ดน้ำตาเบาๆด้วยความซาบซึ้งและโบกมือตอบรับแฟนบอลรอบสนามก่อนจะค่อยๆเดินกลับเข้าห้องแต่งตัว ขณะเดียวกันครับเลออนไบลี่นะครับก็มีสีหน้าดูเศร้าๆเหมือนกันในเกมนี้เพราะช่วงครึ่งฤดูกาลหลังเนี่ยเขาไม่ค่อยได้รับโอกาสลงเล่นมากเท่าไหร่และอนาคตกับทีมก็ยังไม่แน่นอน เมื่อผู้สื่อข่าวถามหลังจบเกมว่ามาร์ติเนสกับเบลลี่อาจจะย้ายทีมหรือเปล่าในช่วงซัมเมอร์นี้อูไน เอเมรี่ก็บอกว่า ตอนนี้เรายังโฟกัสกับการแข่งขันอยู่วันนี้เป็นเกมสุดท้ายที่บ้านของเราผมยังไม่รู้หรอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นต้องรอดูอีกทีทั้งเรื่องทีมและนักเตะทุกคนยังมีสมาธิกับการเตรียมตัวเพื่อเกมแต่ละนัดอยู่ เรายังมีแต้มให้ลุ้นอีกในเกมพบกับแมนยูก็ต้องดูว่าจะพัฒนาไปยังไงต่อในฤดูกาลหน้า เอมิเลียโน มาร์ติเนสครับต่อสัญญาระยะยาวกับวิลล่าเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วแต่ฟาบริซิโอ โรมาโนเปิดเผยว่าเกมกับสเปอร์อาจจะเป็นนัดสั่งลาแฟนบอลที่วิลล่าพาร์คของเจ้าตัวท่ามกลางความสนใจจากหลายสโมสรและมีทีมจากซาอุดิอาระเบียติดต่อเข้ามาด้วยในช่วงหลังนะครับ มีสิทธิ์ที่จะไปเล่นที่ซาอุดิอาระเบียนะฮะมีกลิ่นตุๆมาของเอมิเลียโน มาร์ติเนส ไปดูข่าวสารของมอยเซส คาเซโดกันหน่อยโคตรแกร่งเลยคาเซโดเนี่ยคนแรกนะครับทุบ3สถิติ คนแรกทุบ3สถิติเกมรับ มอยเซส คาเซโดกองกลางของเชลซีครับสร้างสถิติสุดยอดเยี่ยมในฐานะมิดฟิลด์ตัวรับระหว่างลงสนามช่วยทีมคว้าตั๋วแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นนี้ ดาวเตะทีมชาติเอกวาดอร์อย่างมอยเซส คาเซโดลงสนามในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ไปแล้วทั้งหมด 37 นัดโดยทำผลงานยิง 1 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์นะครับ นอกจากนั้นเขายังเป็นนักเตะคนแรกในลีกที่เอาชนะการดวลเกิน 200 ครั้งแย่งบอลกลับคืนมามากกว่า 200 ครั้งและเข้าแท็กเกิลมากกว่า 100 ครั้ง สถิติพวกนี้คาเซโดชนะการดวลในซีซั่นนี้ 232 ครั้งเอาบอลกลับมาครองเนี่ย 223 ครั้งและการเข้าแท็กเกิลไปอีก 111 ครั้ง แน่นอนว่าสถิติพวกนี้คือคีย์หลักในแดนกลางที่ช่วยทำให้เชลซีรั้งอันดับ 4 บนตารางคะแนนก่อนลงเล่นเกมสุดท้ายไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์วันอาทิตย์หน้านะครับผมโอ้โหก็ถือว่า ฟอร์มโหดมากๆนะครับสำหรับมอยเซส คาเซโดนะเวลานี้ทำอะไรก็ดูดีไปหมดเลยอะ ทำอะไรก็ดูดีกับสิงห์บลูเชลซีไปหมดครับมีความมั่นอกมั่นใจอะไรต่างๆดีมากๆ ทุกอย่างกำลังลงตัวนะครับตอนนี้มีความมั่นใจทุกอย่าง ทำอะไรก็ดูเป็นสีสันของสิงห์บลูเชลซีที่ขาดไม่ได้ครับสำหรับมอยเซส คาเซโด ทุกคนมีความคิดเห็นอะไรยังไงกับสถานการณ์นะครับของมอยเซส คาเซโดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับก็ถือว่ากำลังพัฒนาตัวเองก้าวขึ้นมาสร้างสรรค์ผลงานอีกทีหนึ่งนะครับเอาใจช่วยครับ